สวัสดีครับเฮียป๋อง
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมนะ ใครที่ติดตามน้าเล็กกับเฮียป๋อง
ท้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มแล้วนะเนี่ย
คราวที่แล้ว <laughs> ก็ คุยกันถึงเรื่องของ ชีวิตของเฮียป๋องนะคุยเพลินๆมันมากเลยนะ
เฮ้ยคุณเดี๋ยวไม่ใช่คุยเรื่องนี้คุณมาถามผมว่าหายหน้าหายตาไปไหน
<laughs> ก็นั่นแหละไปไปมามามันได้เรื่องโอ้โหเฮ้ยท่านผู้ชมก็ชอบนะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
แบบคนติดตามเยอะเลยบอกว่า
แผลผมยังไม่หายเลยเนี่ย
<laughs> ก็อยากรู้ว่าเฮียป๋องเฮ้ย เฮียป๋องแกมีอะไรลึกลับซับซ้อนอะไรหรือเปล่าเนอะ
เอ้ยเยอะเยอะเยอะผม
เออ ก็คราวที่แล้วเนี่ยคุยถึงเรื่องว่า
กำลัง
มาเป็นโต๊ะจีนแล้วแล้วมาเปลี่ยนเป็น มาทำเป็นแบบ organize
ออแกไนซ์ เอ่อต่อยอดต่อยอด
อืมต่อยอดอืม
มีเพิ่มอีกสองสามบริษัทเป็นสามบริษัท
อืม โอ้โหคุณนี่
มีร้านอาหารมีมีห้องอาหาร
อืม
มีเอ้ยเริ่มจากโต๊ะจีน
อ่า
แล้วเป็นออแกไนซ์แล้วก็มีห้องอาหาร
อืม
เอ่อห้องอาหาร
โอ้ที่คุณทำธุรกิจหลายอย่างนั่นเนี่ย
ก็ไอ้ตรงนั้นนะสามบริษัท
อ๋อสามบริษัท
เออ ตรงนั้นสามบริษัทแล้วมันมีอีก
อืม
ก่อนที่ผมมาเป็นเนี่ยผมก็ รับประมูลโรงงาน เอาแพทย์พยาบาลเข้าไปทำเอา อุปกรณ์ อ่าบูรพา อ่า development เอ้ย อ่าชื่อแรกผมบูรพาสวิตมั้ง
อืม
อ่า บูรพาสวิต ทำโรงงานต่างๆทำอะไรต่างๆยี่สิบกว่าโรงงาน
ป๊าดโถ
เอาแพทย์เอาพยาบาลแล้วก็มือแพทย์อะไรอะไรต่างๆเข้าไป
คุณ แล้ว แล้วคุณเข้าไปนั่งทำเองป่ะ
ไม่เคยผมไม่เคยทำโรงงานแล้วชีวิตก็ไม่เคยทำโรงงาน
อ้าว <laughs> โอ้โห คุณใช้คนอื่นตลอดเลยเนี่ยนะ
เฮ้ยผมไปครั้งหนึ่งไง
อืมอ๋อ
ผมผมเหมือนว่าเฮ้ยมึง มีรุ่นพี่เขาบอกมึงไม่เคยทำมาทำได้ไงมึงไม่ขออนุญาตก่อนอะไรเงี้ยผมบอกผมไม่รู้
อืมอืม
แล้วพอดีพี่ๆน้องๆเขาออกฝึกกันหมด
เออ
ไอเราว่าต้องลาไปเออผู้ช่วยชีวิตเขาเขายังมาด่าเราอีกโอ้โห
อ๋อนี่เลยโหเดือดเลย
เดือดเลยเป็นเดือดเป็นแขเลยแล้วไปอ่ะปกติเขาคนไข้เขาไม่เยอะไอเราไปแม้วันนั้นร้อยกว่าคน
อืม อืม โอ้โห โอ้ยคุณนี่สิบคนผมก็ว่าแย่แล้วนะ
เออร้อยกว่าคน
อืมมันเกิดเหตุอะไร
เขาแข่งกีฬาก
อ๋อทุกวันนะเขาสบายสบายเขาแค่ปวดหัวตัวร้อน
ัน เออทุก วันนั้นเขามีกิจกรรมของภายในไอ้นี่เขา
เออ อืม
ช่วงเช้ามีแข่งกีฬาเอ้ยช่วงเช้าสัมมนาช่วงบ่ายแข่งกีฬาแล้วช่วงเย็นเขาจะมีกินเลี้ยง
อืม เออ เออ อืม
อืมเขาก็เลยโอ้โหปกติสี่โมงเย็นเขากลับบ้านเราสองทุ่มยังไม่ได้กลับ
โอ้คุณหนักเลยนะเนี่ย
เออ เราก็เลยโดนโอ้โห จ่ายมาสามร้อยเราทำงานในสามพันสี่พันนะมั้ง
อืมเดือด เดือดเลยแค้นแค้นใจ
แล้วแขนใจแล้วโดนด่าอีก
โดนด่าอีกไปช่วยเขาแล้วเขายังด่าอีก
เออ
หาว่าไม่เคยไม่ได้ไม่ได้อยู่ทีมงานเขาว่างั้นเถอะ
เออไม่ได้อยู่ทีมเขาคุณเข้ามาได้ไงใครอนุญาตอะไรอะไรหลายๆอย่าง
อ่า อ่าเออใช่ อ่ารุ่นพี่ๆเขาว่างั้นเถอะอืมอาวุโส
แล้ว อืม ในใน
อืม
เราก็ไปช่วยเพื่อนเพื่อนหาใครไม่ได้แล้ว
อืม
จนเช้ามืดเราก็ไปให้
อืม
ไม่เคยชีวิตไม่เคยทำงานก็เลยแค้นแล้วเดี๋ยวต้องเข้าไปศึกษาเอาให้รู้จริง
คุณนี่ไม่ยอมแพ้เลยนะเนี่ย
เป็นคน โอ้โหเป็นผมเป็นหมาผมเกิดปีหมาหมาอย่างผมกัดแล้วไม่เลิกอ่ะ
<laughs> โอ้ โห
กัดไม่ปล่อยพวกรถไวเลอร์ต้องตายกันไป้ข้าง
เออ โอ เอาขนาดนั้นเลยเหรอ
กามล็อก
อืม
นึกว่า
เออ
คุณเคยสู้แบบกามล็อกหรือเปล่า
โอ้ยผมไม่เอาอะ
มีไหมชีวิตเคยเอาแบบ
เออ
ไม่ยอมแพ้
โอ้ไม่ไม่ไม่ผมส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นคนที่ยอมคนนะถ้าผมไม่ยอมคนแบบนี้ผมตายไปละ
เนี่ย เฮ้ยผมไม่ยอมยอมในสิ่งที่ควรยอมไง
อืม
เราไม่ผิดแต่เขามาตำหนิผมสีปาดเลยนะ
เออ
แล้วทุกวันพวกนั้นเขามาเป็นลูกน้องผม
อ้าว ไอ้ที่เขาเคยด่าคุณนะ
เออเพื่อนผมก็ไปดึงมาช่วยทีละคนสองคนเข้ามา
เออ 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 อืม
ยี่สิบกว่าโรง
อืม
ยี่สิบกว่าโรงนี่ ผมให้จ่ายเต็มด้วยนะ
อ้าวแล้วคุณไปเอากำไรจากไหน
เอากำไรจากเครื่องมือแพทย์พวกอะไรอะไรพวกนั้น
อ๋อคุณขายยาขายไอ้เอาอุปกรณ์ต่างๆเข้า
เอ่ออุปกรณ์ เข้าโรงงานด้วย
อืมคุณ
แล้วก็
ลึกซึ้งนะเนี่ยลึกซึ้งนะเนี่ย
บริษัทแรกก็คือบูรพา
เออ
อะไรทางการแพทย์อะ
เออ
แล้วก็บริษัทที่สองก็ อ่ามาเป็นบูรพาเซอร์วิส
อืม
อ่า แล้วแถมยังมีอีกสามอย่างที่สามก็คือไปเปิดคลินิกให้หมอไปทำ แล้วเราก็เอาคนไข้เข้ามา
เอาอีก
service
เอาอีกไปไอ้คุณนี่วุ่นวายอยู่กับไอ้คลินิกอะไรเรื่องของแพทย์แพทย์เนี่ยนะ
อ่า เออ
อืม
แล้วก็ก่อนที่จะไม่มีไอ้นี่นะมีไอ้สามสิบบาทรักษาทุกโรค
โอ้โหก็ไปรับสามสิบบาทเขาอีกว่ะ
เปล่ายุติ
อ๋อไม่ไหว
ยุติไอ้ไอ้คลินิก ไอ
ของแพทย์อ่ะ
้เขาเรียกเขาเรียกอะไรอ่ะ อ่าไม่ใช่ ไม่ใช่คลินิกเขาเรียกรวมอ่ะ รักษารวมอ่ะ
อืมก็เป็นเหมือนโพลีอ่ะ
มีมีแพทย์เอ่อโพลีคลินิก
อ่าโพลีคลินิก
เอ่อโพลีคลินิก อ่าก็ยกเลิก
อืม
ยกเลิกเหลือแต่ร้านขายยา
อืม
ผมมีคลินิก อยู่สองคลินิกเป็นเจ้าของ
อืม
แต่จ้างหมอไปทำ แล้วก็มีร้านขายยาจ้างเภสัชดูแล
อืม โอ้โห
เพื่อจะเอาพวกอุปกรณ์พวกนี้เข้าโรงงาน
คุณนี่สุดยอดจริง
สุดท้ายก็ยกเลิกหมด
ๆทำไม
ก็ให้คนที่อยู่ใกล้เราเราไม่ใช่ทางไง
อืม
พอเรารู้แล้วผมนิสัยผมนิสัยเสียอย่างหนึ่งว่าพอประสบผลสำเร็จแล้วผมจะยุติ
อืม
วางมือแล้วก็ดูว่ามันไม่ใช่ทางก็ยุติ
ก็คือ อืมคือทำแล้วไม่มีความสุขว่างั้นเถอะ
เออได้แต่เงิน
ทำแล้ว เออได้แต่เงินแต่ว่ามันมันไม่ มันไม่ใช่อ่ะมัน
แล้วจังหวะมาเปิดโรงพยาบาลสิกิจด้วยไง
อืม
งานหนัก ช่วงนั้นทำป้ายทำอะไรอะไร
คือภาระงานเยอะว่างั้นเถอะ
อ่ารับเหมาทำป้ายติดในห้องน้ำห้องอะไรอะไรต่างๆ
อ๋อนี่ป้ายทั้งโรงพยาบาลนี่คุณทำหมดอ่ะ
ก็
แรกๆอ่ะ
แรกๆผม
โอ้โห
บริษัทผมอีกอะ
โอ้โหคุณนี่โอ้ย
บุรพาเซอร์วิส รับ
อะไรนะ
รับทรัพย์ contract จาก
อืม
หนึ่งศูนย์หนึ่งวิศวะ
โหสุดยอดสุดยอด นี่ก็คือมาในแนวของหลักของการบริหารเลยใช่ไหมหลักของการแบบแนวซีอีโอ
ใช่เขาจ่ายงานจ่ายงาน
เลย อืม
เราเราเขาเรียกอะไรเราเป็น sub เขาทีอ่ะ
อืม
เรามาทำ วันก็มีบริษัทอีกแตกต่างไปอีกนะ
อืม ยังมีบริษัทอีก
นี่ อ่าทุกวันนี้ เหลือ นอกจากออแกไนซ์โต๊ะจีนแล้วก็ร้านอาหารแล้วก็ยังมีบริษัทที่ดูแล ขอเป็นความลับก็แล้วกันเดี๋ยวภาษีมันจะมา
อืมโอเค <laughs> ก็โอเคเป็นความลับแต่ว่า
รับทำ
คืออยากจะรู้อ่ะอยากจะรู้ว่าเฮียป๋องมีหลักคิดในการทำพวกนี้ได้อย่างไรมีมีมีแนวคิดที่จะยึดถือในการทำงานให้ประสบความสำเร็จพวกนี้ได้ยังไง
เราใช้คนให้ถูกกับงาน
อืม
เรารับงานมาเป็นงานประเภทไหนหาคนประเภทไหน
อืม
แต่ละคนที่จบมาที่เดียวกันนิสัยไม่เหมือนกันก็ทำไม่ได้นะ
อืม
เรา มาเจียระไนเพชรอะ
อืม
เจียระไนเพชรก็ให้เป็นเพชรเพชรอะไรก็ว่ากันไปเจียระไนแบบไหนเพชรแบบนี้ต้องเจียระไนแบบนี้เพชรแบบนี้เจียระไนแบบนี้ เราเหมือนโค้ชอะ
อ๋อก็เหมือนโค้ชฟุตบอลนะจับตัวนี้ใส่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออเหมาะสำหรับตำแหน่งอืม
เออจับ เอออะไรมันจะเหมาะกับเกม เกมของเรา อ่า
ก็คือเป็นหลักของการบริหาร สาม เอ็ม แต่ก่อนเราใช้บอกว่าสาม
อ่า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 
เอ็มเอ่อ Man นะ Money Management อะไรเงี้ยนะ
อืม
เอ่อพวก Money Material อะไรเงี้ยนะ
อืม
อืมอืมอืม
จังหวะเปิดโรงพยาบาลผมมารู้จัก
โอ้
อาจารย์หมอคนหนึ่ง แกก็ ให้ความรู้เรื่องการบริหาร แล้วก็เข้าไปดูศึกษา ตอนหลังนี่มาศึกษาจาก
อืม
YouTube มาปรึกษาอะไร
อืม
ถ้าย้อนกลับไปได้อยากไปเรียนบริหารนะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยคุณผมว่า
ผมปริญญาสามใบทำอะไรไม่ได้เลย
ผมว่าคุณไม่ต้องไม่ต้องไปเรียนบริหารแล้วคุณเนี่ยถือว่า
โอ้คุณเขียนตำราได้เลย
ถือว่า คุณประสบความสำเร็จหมดแล้วแต่ว่า
อืม
คุณเหมือนแบบ ซี อี โอ เหมือนแบบคนเหมือน
อ่า
ถ้ามองว่าเออเฮ้ยเหมือนคนมีเงินเหมือนคนรวยเหมือนอะไรแต่เฮ้ยคุณใช้ชีวิตแบบ แบบ มันไม่เหมือนอะ
ผมจะไปบอกเขาว่าเฮ้ยบริษัทนี้ของกูไม่ไม่
อืม
ไม่งั้นผมไม่ไม่มีรถดีๆขับกับเขาหรอกนะเล็ก
อืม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 
ที่ที่จริงอะก็ตอนนั้นมันที่ขับรถดีๆไม่ใช่ว่า
อืม
ตามกระแสตามอะไรหรอกนะ
อืม
แต่เรา เอาไว้เพื่อติดต่อธุรกิจเพื่ออะไร
ก็
ระดับ ซี อี โอ ไปไปขี่รถ Honda City ไปอย่างเงี้ย
เออ ปูเลงปูเลงไปมันก็ไม่ใช่
เออ
<laughs> ใช่ไหมเออเนี่ยนี่คือคือหลักการคิดของคุณก็จะ เรื่องของการบริหารเรื่องของการวางตัวเรื่องของอะไรทุกอย่างเนี่ย มันมาครบนะ
อืม
ว่าไม่ใช่ว่า จะไปเรียนใหม่แล้วก็มาได้อย่างคุณมันเป็นไปไม่ได้
ผมหนึ่งมันบริหาร marketing
อืม
อะไรพวกนี้เราต้องมีอยู่ในตัวอยู่
อืม
เออการไปนำเสนอการ present การอะไรทุกอย่าง
อืม
เราก็ได้จากวิธีการจากผมว่าผมได้จากการทำแผนนะ
อืม
แผนที่เราทำส่วนการรักษาเนี่ย
อืมอืมอืม
เราก็ทำให้มันเข้าใจร่างก่อน
เออ
เราก็มีวัตถุประสงค์ แล้วก็การแก้ไข
ก็
วิธีขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม
ตามตามหลักก็คือไอ้เนี่ย Plan Do Check Act
อ่าอารมณ์
มันก็มาไอ้ที่เราไอ้ไปเรียนไอ้ไปไอ้อะไรนะ
คือ มึงไม่ต้องไปเยอะหรอกมึงเอาที่มึงศึกษาอยู่เนี่ย
เออนั่นแหละอืม
ให้มันมันมันถ่องแท้
อืม
อย่าไปเอากระพี้มันนะเอาแก่นมันนะ
ใช่ ก็เหมือนที่น้าเล็กพูดอยู่ประจำว่า มีสามอย่างที่จะประสบความสำเร็จก็คือ Input
อืม
Output แล้วก็ Feedback
อืม
มันก็อยู่ในวงนี้แหละเรา
ใช่
เราจะทำอะไรเราจะ Input ทำอะไรเนี่ยเราต้อง Input เข้ามาคือเอาองค์ความรู้ทุกอย่างไปศึกษามาให้หมดว่าให้มันทะลุปลุกโปร่ง
อืม อืม
เมื่อศึกษาได้แล้วเราลงมือทำนะ
อืม
ลงมือทำ ทำแล้วเป็นยังไงเราก็รอดูผล
อืม
feedback ออกมา ถ้ามันดีก็ทำต่อถ้ามันยังไม่ดีก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆต้องทำ
อืม
ซี คิว ไอ ใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยมันมันหลักไอ้การบริหารทุกวันนี้มันก็จะใช้หลักพวกนี้แหละนะในการพัฒนาตัวเอง
อย่าไปหลงในคำเยินยออย่าไปอะไรเราต้องมีหลักการ
อืม อืม
มีแก่น
ใช่
แต่ถ้าเกิดทำไปแล้วมันไม่มีหลักการไม่มีแก่นเนี่ย คุณไปหลงในคำเยินยอคุณก็จบ
อืม
มันไม่มีการหยุดหรอกหยุดคือแพ้
อืม
คนหยุดคือคนตายหยุดหายใจคือตายหยุดทำธุรกิจคุณก็แพ้คุณก็ต้องถอยออกจากมัน
อืม อืม คือทุกวันนี้คือถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองก็คือว่าเหมือนเราเดินถอยหลัง คนอื่นเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแต่เราถอยหลังลงเรื่อยๆเนี่ย
คือ เออคือเหมือนเราหยุดอะ
อืม
รถอะถ้าเกิดเราหยุดคือรถเราตาย
อืม
คนหยุดก็คือต้องตาย
อ่า
ธุรกิจบอกว่ามึงรวยขนาดนี้มึงทำไมไม่หยุดวะ
อืม
ก็บางคนหยุดไม่ลงไม่เป็น
อืม
ให้ไม่เป็น
อืม
อะไรไม่ได้ ทุกวันผมต้องทำบุญเอ้ยนู่นแสนนี่แสนอะไรแล้วก็ไม่เคยเอาบิลพวกนี้มาเบิกนะ
อืม เออ
ผมถือว่ามัน
คือเป็นเป็นความสุขของเฮียป๋อง
เหมือน เหมือนทรยศ
อืม
แต่ในความคิดผมนะคนอื่นยังไงผมก็ไม่ไม่รู้อะนะ
เออ อืม
แต่ผมสบายใจที่ผมได้ทำแค่แค่นั้น
อืมอืม
ก็คือหลักความเป็นจริงก็คือหลักจากตัวนี้แหละที่เราทำทำงานนี้แหละมาประยุกต์ใช้ทุกวันนี้ต้องเข้าใจ
อืม
บางทีก็มีวิบนะ
อืม
เราเป็นผู้บริหารเราจะรู้ว่าการบริหารของแต่ละคนเป็นยังไงบางทีก็มีหลุดไป
อืม
เนี่ยอย่าง ที่ผ่านมาไปจัดงานเดินวิ่งที่อาทิตย์ที่ผ่านมา เราบางทีการบริหารบางทีเราขาดสติกับคนที่มาปฏิบัติงาน
อืม
เพียงแค่คุณ สมมุติว่าคุณเป็นพยาบาลเนี่ยส่งคุณคุณไปคุณเป็นหมอส่งคุณไปแต่ไม่รู้ว่าไปงานนี้มันไม่เหมาะสมกับงานอ่ะ
อืมก็คือ
อืม
ใส่แมนลงไปไม่เหมาะสมกับงานนะฮะคือคนที่จะทำงานไม่เหมาะสม
อ่า
นั่นแหละ
ผมผมผมใช้คำนี้นะ
อืมอืม
ต้องต้องทุกอย่างต้องมันแมทแล้วช่วงเวลาทำไมผมบริหารในธุรกิจผมเฮ้ย ประสบผลสำเร็จเดี๋ยวอีกสามบริษัทจะเล่าครั้งต่อไป
อืมเอาครั้งนี้ก็มาเกินเกินให้รู้ว่าเนี่ย ชีวิตของเฮียป๋องมาถึงขั้นนี้แล้วไม่ธรรมดาฮะจากทำงานหลายๆบริษัทหลายๆอย่างนะ
อืม อืม อืมนี่นี่กี่บริษัทแล้ว
จาก โอ้โหนี่
หกแล้ว
สี่ห้าหก
เหลือสาม
อีกสามเดี๋ยวอีกสามไอ้บริษัทเดี๋ยว มาไอ้
ไอ้นี่เด็ดเลยสามบริษัทเนี่ย
เอ่อ อืมมาคลิปหน้านะก็ อี พี ที่สามนี่ อี พี ที่สองก็ถือว่าเด็ดเหมือนกันเนี่ยมันสุดๆเลย
อยากเล่าให้ฟังเยอะกว่านี้
อืม
มันมันมันโอ้ยรายละเอียดมันมันกว่านี้
อืมอืมอืมแต่
นี่เอาคร่าวๆไป
อืมก็เพราะถ้าบางทีลงลึกมากก็ไม่ได้
ใช่บางทีมันมีผล
<laughs> เออเออ
โอเคครับ
อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเฮียป๋องมากเลยครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมขอบคุณครับสวัสดีครับ